ตีสี่ <laughs> อีสมศรีต้องไปทำงานเจ้าวะเนี่ย มาตีสี่เลย อีหมูก็ตื่นตีสามเกิงวิบาก ดับปี้ดับปี้มีใครสักคน ขณะที่เปิ่นหลับกัน อีสมศรีออกมาเดิน <laughs> ดอกไม้หน้าร้านอาหารงามงาม ซุปเปอร์มาร์เก็ต ซุปเปอร์มาร์เก็ตเปิดไฟแจ้งลึงเห็นปะ ไปลูกไป ไปทางนี้ จะไปไหน ไปทางกลับบ้าน วันนี้อย่ามาเปิดไฟแจ้งลึง สปอตไลท์แจ้งลึง ซุปเปอร์มาร์เก็ต ดับปิ้งวิงวอย <laughs> เงียบสงบมาก ขณะที่สมศรีปาหมามาเดิน คนอื่นไปนอนหลับ ไปลูกไปเข้าบ้าน เข้าบ้าน เข้าบ้านได้แล้วลูกไป
อ่ะ ตีห้าวันน่ะ <laughs> พาหมาไปเดินมาแล้วปลากระป๋อง เดี๋ยวคนจะถามปลากระป๋องกระป๋องเท่าใด สี่สิบบาท ถ้าเป็นเงินไทยสี่สิบบาท ถ้าเป็นบ้านนี่ก็แปดบาท แปดโคนบ้านเขา นี่ หอมพริกกระเทียมนี่อย่างก่อนนะอัน ตะไคร้จะไคร้ นี่นะคะปลากระป๋อง ยำปลากระป๋องแต่เช้าเลยอีสมศรี ถ้วยก็น้อยไปหมดแต่ โอ้ยต้องห้อง ใส่มะนาวจ้ะ เหมาะเหมาะถ้าจะเหมาะบ่ สุดปาก <laughs> ดู โอ้ ถ้วยมันใหญ่ไป <coughs> มันเจ้าอยู่เนาะ แต่มันก็ต้องกิน เพราะเดี๋ยวสมศรีจะไปทำงานแล้วมันมีเวลาวันเนี้ย วันนี้ต้องมีเวลาแน่ ใส่ในนี้เลยเนาะ ยังไงวันนี้คงจะไม่มีเวลาพักแน่วันเนี้ย <coughs> คงจะจักยาว คงจะจักยาวไปนะ มีข้าวด้วยกันเจ้าตีห้าไอ้สมศรี <laughs> ตีห้าตีห้า ยำปลากระป๋อง สูตรไฟสูตรมันนี่แหละ เอาซิมสีเอาง่ายๆ เจ้าอยู่เนาะ มันกินก็ต้องกินนะคะ เพราะว่า ถ้าไปติดทำงานวันนี้ต้องยุ่งแน่ๆ อยู่สองคนแล้วเนี่ย ผักสลัด พริกเผ็ดๆเหมาะนะ <coughs> คนอื่นผลลัพธ์กันหมด แต่ก็ย่ามแล้วเนาะ เจ้าย่ามตื่นเจ้า กับข้าวคุณสามี มันฝรั่งอบ แต่ว่าคำ <coughs> มันเจ้าอยู่